ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ครับก็จะมา เดินดูกระตั้มป่านะครับหรือว่าจันนะจันดักป่านะครับ หลังจากที่ผมนะครับก็ได้ มาตอนเย็นๆนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ได้มาเจอ อ่าซึ่งเป็นคาบงูจงอางนะครับ ก็หลังจากนั้นมาผมก็บ่เคยมาเลยครับอ่างนี้นะครับ ก็ผ่านไปกับประมาณเกือบเป็นเดือนแล้วนะครับ ที่ผมไม่ได้มา อ่าดูหรือว่ามาหยามจันนะครับ เลยว่าวันนี้ครับก็ลองจะลองมาหยามดูนะครับว่า วันนี้จะได้หำกี่แต้มนะครับ จะลั่นกี่หลังนะครับก็ลองรุ่นไปด้วยกันนะครับ สำหรับน้ำนะครับ น้ำวันนี้นะครับกลายเป็นสีแดงๆนะครับ สีขุ่นๆนะครับก็ยังแปลกเหมือนกันครับว่ามันเป็นอย่างเพราะมันขุ่นนะครับ ปกติน้ำมันจะใสนะครับ แต่วันนี้สีแดงสีออกเป็นแดงๆขุ่นๆนะครับ ดูสภาพน้ำนะครับ มาวันนี้ก็ ดีอยู่ครับมี อ่า เนี่ยครับนำทางก่อนนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับถ้าเขานำทางเขาเขาก็ถือว่าเขาก็มีความมั่นใจนะครับในการเดินนะครับ อ่ารุ่นอ่ารุ่นหลังแรกนะครับว่าหลังแรกนี่จะลั่นหรือบ่ลั่นนะครับสำหรับจันนะครับ หลังแรกนะครับ โหหลังแรกลั่นนะครับ หลังแรกนี่ลั่นนะครับ เพราะว่ากับบ่ได้มา อ่าดู หรือว่าไม่ได้มานะดูนะครับนานพอสมควรนะครับ ก็เนื่องจากว่าที่ปะคาบหมูนะครับ ก็เลยบ่ได้มาดูนะครับ หลังนี้ลั่นนะครับลองรุ่นไปด้วยกันนะครับว่า ข้างในนะครับข้างในหลังนี้นะครับ จะมีตัวให้เห็นก็ครับ โอ้มีตัวครับมีตัว ตัวนี้ครับ มีตัวครับมีตัว แต้มแรกครับแต้มแรก ปลาช่อนครับปลาช่อน แต้มแรกนะครับ ใส่งามๆครับ ใส่งามๆใส่งามๆ ครับหลังจากที่บ่ได้มาเดินดูนะครับ ก็ได้เกือบเป็นเดือนแล้วนะครับ หลังแรกนะครับก็ลั่นนะครับ หลังแรกลั่นนะครับ หลังแรกก็ถือว่าลั่นนะครับ มาหลังที่สองครับ หลังที่สองก็ลั่นนะครับ หรือว่านะครับ ก็นานพอสมควรนะครับ นี่ลั่นนะครับ น้ำก็เริ่มแห้งลงเรื่อยๆนะครับ สังเกตน้ำนะครับ น้ำก็เริ่มแห้งลงนะครับ ที่นี่ก็ลองมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่า หลังที่สองนะครับ จะ มีแต้มให้เห็นก็ครับ ครับหลังที่สองนะครับ เอาลุ้นไปด้วยกันนะครับ โอ้มีตัวนะครับ หลังที่สองก็มีแต้มนะครับ ครับหลังจาก จันหลังที่สองครับ ก็ได้มาแหมแต้มนะครับ ตัวนี้ได้สองแต้มแล้วนะครับ หลังที่สามนะครับ หลังที่สามลงมานี่หลังที่สามก็ลั่นนะครับ หลังที่สามก็ลั่นนะครับ โอ้โหน้ำเขินนะครับสงสัยถ้าจะ ได้เอา สงสัยนะครับ ถ้าจะได้เอา จอบนะครับหรือว่า จอบมาขุดนะครับขุดฝังไม้ครับเนื่องจากว่าน้ำมันจะเขินนะครับ แต้มสามครับลองมาลุ้นด้วยกันนะครับ สำหรับแต้มที่สามนะครับ โอ้มีตัวนะครับ แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวบกพอไงนะครับ สำหรับหลังที่สี่ครับหลังที่สี่บอลั่นนะครับ ตอนนี้ล่ะเนี่ย ตอนนี้เดินมาสามหลังครับลั่นสามหลังนะครับ หลังที่สี่บอลั่นนะครับ รุ่นต่อไปนะครับรุ่นด้วยกันต่อไปนะครับ โอ้ยางกัน ไหลดีแต่ มันถ้าจะเข้าหน้าหนาวนะครับ ในช่วงนี้ เข้าหน้าหนาวนี่จะทำให้ ทำให้ป่านะครับ เริ่มจะเข้าไปหาอย่างที่ไม่นะครับ หลังที่สี่บอลั่นนะครับ หลังที่ห้า ที่ห้าอยู่ไหนเอ่ย หลังที่ห้าบอลั่นนะครับ หลังที่ห้ากับบอลั่นนะครับ นี่คือหลังที่ห้านะครับ บอลั่นนะครับ หลังที่หก หลังที่หกบอลั่นนะครับ หลังที่หกก็ยังบอลั่นนะครับ น้ำแห้งนะครับ หลังนี้นะครับ ดูสภาพหลังนี้นะครับ น้ำแห้งนะครับ เนื่องจากว่าบ่ได้มาหลายวันนะครับ ตั้งแต่ที่เจอ อ่าลอกคาบนะครับลอกคาบงูนะครับกับบ่ได้มาเลยนะครับ ทีนี้ไปเก็บหลังสุดท้ายนะครับสำหรับหลังหลังนี้ก็คงจะเอาไปเป็นนี่ก่อนนะครับ วันพรุ่งตอนเช้านะครับ เดี๋ยวจะมา ขุดลงใหม่นะครับขุดขยับลงใหม่นะครับ ให้เขาอยู่ข้างล่างนี่นะครับ สุดท้ายนะครับ ลั่นนะครับ ลั่นก็ลองรุ่นไปด้วยกันนะครับ สำหรับหลังสุดท้ายนะครับ หลังสุดท้ายลั่นนะครับ บ่มีแต้มนะครับ ลั่นบ่มีแต้มสำหรับวันนี้ก็ได้อยู่ทั้งหมดนะครับสามแต้มนะครับ ได้ทั้งหมดสามแต้มนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับผมนะครับวรห้วยป่าไร่นะครับ ขอบคุณครับ